ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณออมครับ คุณออมได้ฟังมาจากปู่ย่าอีกต่อหนึ่ง เมื่อเกือบ 20 ปีก่อน ปู่และย่าของคุณออมทำงานเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ท่านก็เลยมีเรื่องเล่าแปลกๆมากมาย โดยหนึ่งในเรื่องแปลกที่พวกท่านเล่าและคุณออมจำได้ดีก็คือเรื่องนี้ คุณออมเล่าว่า เมื่อตอนย่าทำงานกู้ภัยได้ประมาณ10 ปี ตอนนั้นลูกชายทั้งสองคนของแก ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นอาของคุณออม คนโตชื่อจ๊อบ คนเล็กชื่อเจ พอเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ทั้งสองก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านกับหอพัก แต่ส่วนใหญ่ปู่กับย่าจะอยู่กันเองที่บ้าน เวลาที่เกิดเหตุแล้วจะต้องออกไปหน้างาน ทั้งสองคนก็จะขับรถมาสด้ากระบะคันเล็กๆที่มีหลังคาเสริมออกไป เมื่อเสร็จงานก็ขับมาจอดที่ถนนหน้าบ้าน ซึ่งถนนอยู่ห่างจากตัวบ้านประมาณ200 เมตร ทำแบบนี้เป็นประจำเป็นเรื่องปกติ แต่วันหนึ่งอาจ๊อบกลับจากมหาวิทยาลัย ตอนนั้นทุกคนก็อยู่ในบ้าน ย่าบอกว่าอาเดินหน้ามุ่ยเข้ามาในบ้าน แล้วก็บอกว่าวัยรุ่นที่ไหนไม่รู้กำลังจะพังรถพ่อน่ะ ทั้งปีนทั้งกระโดดขย่มรถจนโยกไปมา พ่อออกไปห้ามหน่อยสิ เสียงดังเกรงใจเพื่อนบ้านเขา พอปู่ได้ยินก็วิ่งออกไปดู แต่กลับไม่เจอใคร รถก็อยู่ของมันปกติ และก็ไม่เจอใครอยู่ใกล้ๆ แม้กระทั่งหมาหรือแมวก็ไม่มี ปู่ก็เลยเดินกลับเข้ามาและไม่พูดอะไร ตัวอาเองเข้าใจว่าปู่จัดการไล่เด็กพวกนั้นไปแล้ว ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ เย็นวันต่อมาอาจ๊อบเดินกลับจากมหาลัยอีกเหมือนเดิม ในช่วงเวลาโพล้เพล้และเส้นทางเดิมๆ แต่พอใกล้ถึงบ้านอาก็เหลือบไปเห็นว่ามีคนมานั่งอยู่ที่รถย่า โดยนั่งอยู่ตรงกระบะหลัง แล้วยื่นหัวออกมาตรงช่องหน้าต่างของส่วนที่เป็นหลังคาเสริม พออาเดินผ่านเขาก็บิดหัวหันมา แล้วก็ยิ้มให้ อาก็เดินกลับมาที่บ้าน เอาของไปเก็บ สักพักอาก็ถามปู่ว่า ยังไม่ออกไปอีกหรอ ปู่ก็งงว่าออกไปไหน อาก็เลยบอกว่า เอ้า ก็เพื่อนพ่อนั่งรอที่รถไม่ใช่หรอ จะไปไหนกันล่ะ นี่ก็นานแล้วนะ จะปล่อยให้เพื่อนรอหรอ ปู่ได้ยินก็ทำหน้างงๆ ย่าเห็นแบบนั้นก็เลยทำเป็นบอกปู่ว่าออกไปดูสิ ตอนนั้นปู่ก็เลยทำทีเดินออกไปดู แล้วก็กลับเข้ามา แต่ตอนออกไป ปู่ไปดูที่รถก็ไม่เจอใครเหมือนเดิม ตอนนั้นมีอีกหลายครั้งที่อาเห็นคนในรถ แต่ครั้งที่ทำให้ปู่กับย่ารู้ว่าอาเห็นอะไรก็คือเช้าวันหนึ่ง คืนนั้นมีเหตุรถชนกันหลายราย แต่ละรายเจ็บหนัก บางคนเสียชีวิตคาที่ บางคนก็เสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล เป็นคืนที่ชุลมุนเพราะเป็นคืนก่อนหยุดยาว ปู่กับย่าออกไปจากบ้านตั้งแต่หัวค่ำ กลับมาอีกทีก็เกือบเช้า ก็เลยรีบอาบน้ำเข้านอน สายๆอาเจกลับมาบ้าน พอมาถึงเห็นปู่กับย่านอนอยู่ก็เลยเดินไปซื้อกับข้าวมา ตอนเที่ยงกำลังแกะถุงแกง ปู่กับย่าก็ตื่นขึ้นมา ทักทายกันเสร็จสรรพ อาเจก็เลยถามย่าว่า มีคนนอนที่รถใช่คนที่มูลนิธิไหม ทำไมไม่ชวนเขามานอนในบ้าน ปู่กับย่าก็มองหน้ากัน บอกว่าไม่มีใครนะ แยกย้ายกันกลับแล้ว อาก็แกะถุงแกงไปพูดไป นั่นน่ะสิ ใส่เสื้อลายกันจะไปทะเล กำลังคิดอยู่ว่าไม่น่าใช่คนของมูลนิธิ พอย่าได้ยินก็สะดุ้ง ถามอาคนเล็กว่าเห็นที่ไหนยังไง อาก็เล่าว่าเดินผ่านรถ เห็นมีขายื่นออกมาพาดตรงขอบหลังกระบะ ก็เลยชะเง้อหน้าเข้าไปดู เห็นเป็นผู้ชายวัยกลางคนนอนยิ้มแฉ่ง เอามือก่ายหัว สวมเสื้อฮาวายสีสดใส กางเกงขาสั้น พออาคนเล็กเห็นว่าเขายังตื่น ก็เลยรีบดึงหัวกลับก่อนจะเดินเข้ามาในบ้าน ปู่กับย่าได้ฟังก็ไม่พูดอะไร แต่พอน้ากลับ ปู่กับย่ารีบขับรถเอาถุงที่อยู่หลังรถไปส่งที่โรงพยาบาล ปู่เล่าว่า ผู้ชายที่อาเห็นคือคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อคืน เพราะปู่จำเสื้อได้ เขาขับรถและหลับใน รถชนแล้วตัวเขาพุ่งมาเสียชีวิตทันที แต่ตอนนั้นรถมูลนิธิไม่ว่าง ก็เลยต้องเอาร่างขึ้นรถปู่ไปส่งโรงพยาบาล เพื่อให้ญาติมาติดต่อขอรับศพ แต่พอถึงบ้าน ปู่เพิ่งเห็นว่าลืมมาถุงข้าวของคนตายลงให้ที่โรงพยาบาล คือมันติดมากับรถ แต่ด้วยความเหนื่อย ก็คิดว่าวันรุ่งขึ้นจะเอาไปคืน พอน้าพูดก็เลยเพิ่งนึกได้ แต่เรื่องนี้ปู่ไม่ได้บอกน้าว่าเกิดอะไรขึ้น 2-3 วันต่อมาก็มีเหตุให้พวกท่านไปทำงานปกติ แต่ย่าบอกว่า เหตุการณ์นี่แหละที่ทำให้เกิดเรื่องแปลกๆตามมา เรื่องมีว่า ปู่และย่าของเราได้รับแจ้งจากทีมงานว่า พบศพผู้หญิงตรงพงหญ้ารกร้างแห่งหนึ่ง พอได้รับแจ้งก็ขับรถออกไป ซึ่งตอนที่ไปถึง พบว่าทางที่เข้ามาแม้จะเป็นช่วงกลางวัน แต่ค่อนข้างเปลี่ยวพอสมควร คือแทบไม่มีบ้านคนเลย ย่าก็เลยเปรยพูดขึ้นมาว่า เข้ามาลึกขนาดนี้ คงไม่ใช่ฆ่าตัวตายหรือว่าตายธรรมชาติแน่นอน ที่หน้างานก็จะมีรถตำรวจมารออยู่ก่อนแล้ว กับเพื่อนมูลนิธิ ก็แบ่งงานแล้วแยกย้ายกันไป ส่วนหนึ่งก็คือรอเก็บร่างหลังจากตำรวจเก็บหลักฐานเสร็จ ส่วนหน้าที่ของปู่กับย่าก็คือไปเก็บภาพศพ เช็คของของผู้ตายถ่ายรูปเก็บไว้ โดยตอนถ่ายก็ต้องถ่ายตอนทำงาน และบรรยากาศรอบๆไปด้วย ตอนนั้นปู่ใช้กล้องส่วนตัวถ่าย โดยถ่ายบริเวณรอบศพก่อน จากนั้นตำรวจจึงเข้าเคลียร์ ตอนนั้นก็จะมีชาวบ้านมาดู 2-3 คน หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นคนพบศพ จากนั้นก็มีคนหนึ่งขับมอไซค์ออกไป แล้วก็กลับเข้ามา หลังจากนั้นไทยมุงก็เริ่มเยอะขึ้น คาดว่าชาวบ้านน่าจะเริ่มรู้ข่าว ปู่ก็เลยบอกให้ย่าเร่งมือ จะได้รีบเอาร่างของคนตายออกไป ศพในวันนั้นเป็นศพผู้หญิง ตายในสภาพชุดเดรสสีแดง ใบหน้าบวม มีแผลปูดจนเป็นสีม่วงคล้ำเกือบทั้งใบหน้า ผิวหนังที่โผล่พ้นเสื้อผ้าก็มีร่องรอยโดนทำร้าย สภาพตอนเจอศพคือนอนคว่ำหน้าอยู่ในร่องน้ำ ส่วนขายังพาดกับขอบร่อง ทางตำรวจก็พลิกศพ ถ่ายรูป แล้วยกศพออกมาจากร่องมาไว้ข้างๆ ปู่ฝากกล้องให้ย่าถ่ายรูป แล้วปู่ก็ลงไปช่วย ตอนนั้นย่าของเราด้วยความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็รู้สึกสะเทือนใจ แต่ก็ทำหน้าที่จนเสร็จ จากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับ พอปู่กับย่ากลับมาที่บ้าน ปกติก็จะเอาฟิล์มออกจากกล้อง แล้วแวะร้านล้างรูปเจ้าประจำ แต่ว่าวันนั้นลืม ก็เลยไม่ได้แวะเอาฟิล์มไปล้าง เสร็จงานวันนั้นก็ตรงกลับบ้านพักผ่อนเลย 2-3 วันต่อมาเป็นวันหยุดพักผ่อน ปู่ก็ออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ส่วนย่าออกไปตลาด เพราะอาทั้งสองจะกลับมาทานข้าวที่บ้าน ปู่เข้ามาในบ้านแล้วอาเจก็เข้ามา ก็นั่งคุยสักพัก อาจ๊อบก็วิ่งเข้ามาในบ้านยิ้มยิ้ม แล้วก็ถามว่า ไหนอะ ปู่กับอาเจก็มองหน้ากันแล้วย้อนถาม ไหนอะไรวะ อาจ๊อบก็ยิ้มกลุ่มกลิ่ม มองหน้าอาคนเล็ก พาแฟนมาหรอ แหมแหมแหมซุ่มนะเนี่ย มีแซงพี่ อาเจก็ยิ่งงงไปใหญ่ บอกไม่มีแฟนอะไร ปู่ก็เสริมทับไปว่า ไม่มีนะ นี่ก็นั่งคุยกันสักพักละ อาจ๊อบก็งงๆแล้วบอกว่า ก็ตะกี้เดินมาเห็นผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้าน สวยเชียว แต่พอเข้ามาใกล้ๆเขาก็เดินเข้ามาในบ้าน สรุปเขาไม่ได้เข้ามาในบ้านเราหรอ หรือว่าจ๊อบตาฝาด อาคนโตก็บ่นๆไป ปู่กับอาเจก็หัวเราะ จนย่ากลับเข้ามาพอดี พอย่าเห็นอาทั้งสองคนก็ทักทาย อาจ๊อบก็เลยเล่าให้ย่าฟังเรื่องที่ตัวเองเห็น ย่าจึงเสริมไปว่า ป้าข้างบ้านเขาก็ถามว่าคนไหนมีแฟน เขาเห็นผู้หญิงอยู่หน้าบ้านบ่อยๆวันนั้นก็หัวเราะแล้วก็แซวกันไป ไม่ได้คิดอะไรต่อ 2-3 วันต่อมาอาจ๊อบมีงานกลุ่ม ซึ่งจำเป็นต้องใช้กล้อง แต่บังเอิญอาลืมพกมา และก็กลับมานอนที่บ้าน อาจึงรีบคว้ากล้องที่ตั้งอยู่บนถุงผ้าแล้วออกไปทันที กะว่าตอนเย็นจะเอากล้องมาคืน แต่ปรากฏว่า อาไม่สามารถใช้กล้องทำงานได้เลย เพราะเวลาที่อาจะใช้กล้องถ่ายงานนั้น กล้องก็จะมีเงาดำๆติดในภาพตลอด โดยเห็นผ่านช่องมองกล้อง อาจึงเรียกเพื่อนที่เก่งเรื่องกล้องมาช่วยดูให้ เพื่อนอาจึงลองยกกล้องมองผ่านเลน กะว่าจะลองถ่ายอา แต่กลับเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดสีแดงยืนอยู่หลังอา เพื่อนยกกล้องออกก็ไม่เห็น แต่ว่าพอจะถ่ายอีก ผู้หญิงคนนั้นก็โผล่มาทำหน้าดุใส่ เพื่อนตกใจแทบขว้างกล้องทิ้ง ทีแรกเพื่อนทุกคนคิดว่าเพื่อนคนนั้นอำ ก็เลยมองผ่านเลนดูบ้าง และทุกคนก็จะเห็นเงาดำๆวูบวาบไปมา และบางคนบอกเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงจริงๆ ตอนนั้นเพื่อนๆทุกคนตกใจมาก จนไม่เป็นอันทำงานทำการ ถามอาจ๊อบว่าเอากล้องมาจากไหน อาจึงบอกไปว่ายืมกล้องปู่มา เพราะว่ารีบ เพื่อนๆจึงด่าอากันใหญ่ เพราะทุกคนรู้ว่าปู่ทำงานกู้ภัย ในเย็นวันนั้น อาก็รีบเอากล้องมาคืนปู่อย่างไว แล้วก็เล่าเรื่องที่เจอให้ปู่กับย่าฟัง ปู่กับย่าก็ปลอบไปว่า เลนคงเปื้อน และคงเป็นอุปทานหมู่ อำกันไปเรื่อยเปื่อย แต่เห็นอาสีหน้าไม่ค่อยดี ย่าจึงเอากล้องไปเก็บไว้ ตั้งใจว่าจะไม่เอาออกมาใช้สักพัก และในคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆ ตอนช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆ ปู่อาบน้ำได้ขึ้นห้องนอนไปแล้ว แต่ย่ากำลังรีดผ้าอยู่ข้างล่าง ตอนนั้นเอง ย่าเห็นแสงแวบๆเป็นระยะระยะ เหมือนเป็นแสงแฟลชแวบเข้ามา ตามด้วยเสียงแชะ ย่าได้ยินเสียงนั้นอยู่สักพัก แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมาก ไม่นานเสียงก็เริ่มรัวมากขึ้น ทำให้ย่าต้องหยุดรีดผ้าและตั้งใจเงี่ยหูฟังดีๆ เสียงแชะได้หายไป แต่กลับมีเสียงเหมือนกรอฟิล์มของกล้องถ่ายรูปเข้ามาแทน ลักษณะเหมือนเวลาที่เราใช้ฟิล์มถ่ายรูปจนหมด กล้องมันก็กรออัตโนมัติ ย่าเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติ จึงลุกขึ้นและเดินไปหยิบกล้องที่อยู่ในถุงผ้า แล้วแกะดูฟิล์ม ปรากฏว่า กล้องไม่มีทั้งฟิล์มและถ่าน ในวินาทีนั้น มือของย่าเย็นและชาไปหมด ย่าก็เลยเอากล้องกลับไปใส่ในถุงผ้าเหมือนเดิม แต่ชัตเตอร์ของกล้องก็ยังแวบขึ้นมาอีก ย่าทนไม่ไหว จึงตัดสินใจรีบขึ้นห้องนอนไป เช้าวันต่อมาย่าก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ปู่ฟัง ปู่ก็ทำท่าเฉยๆและบอกว่า จะเป็นไปได้ยังไง เพราะกล้องไม่มีฟิล์มไม่มีถ่าน ฉันเอาออกมาเก็บหมดแล้ว ก็แกบอกให้งดใช้กล้องสักพัก ก็เลยเอาฟิล์มไปล้างและดึงถ่านออก ย่าก็เลยไม่พูดต่อ เพราะไม่อยากทะเลาะกันด้วย 2-3 วันต่อมา ช่วงเย็นๆพวกท่านต้องไปเข้าเวร วันนั้นปู่ต้องไปรับลูกน้องชื่อนวัด เพราะรถแกเสีย แกก็เลยขอติดรถไปด้วย คืนนั้นค่อนข้างเงียบ ไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรง มีแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ พอหมดเวลางานก็พากันกลับ ขากลับก็เกือบเช้าแล้ว ก็แวะกินข้าวต้มที่ตลาดโต้รุ่ง เจอคนที่เคยทำกู้ภัยด้วยกัน ก็ทักทาย คนคนนั้นแซวนวัดว่า มีแฟนทำไมไม่ชวนลงมานั่งกิน นวัดก็แปลกใจ บอกว่ายังไม่มีครับ คนคนนั้นก็มองไปที่รถ แล้วก็ทำหน้าขรึมๆ ก่อนจะบอกปู่ว่า เฮีย เอารถไปวัดบ้างนะ ผมว่าช่วงนี้ทำบุญเยอะๆน่าจะดี ปู่กับย่าได้ยินก็มองหน้ากัน แต่ด้วยความที่ทุกคนทำงานกู้ภัยก็ไม่ได้กลัวอะไร คือคลุกคลีกับภาพน่ากลัวมาตลอดอยู่แล้ว วันนั้นก็ส่งนวัดและเข้าบ้าน และในคืนนั้น เมื่อเสร็จภารกิจ ปู่เรียกย่ามานั่งคุย ตัดสินใจเล่าความจริงบางอย่างให้ย่าฟัง ปู่เล่าว่า คืนเดียวกับที่ย่าเจอเหตุการณ์แปลกๆปู่ก็ฝันแปลกๆเหมือนกัน ในฝันนั้น ปู่เห็นตัวเองกำลังเดินหิ้วกล้องไปไหนไม่รู้ รู้แค่ว่าน่าจะเป็นที่เกิดเหตุสักที่ เพราะมีรถมูลนิธิรถตำรวจ ในฝันทุกคนเดินกันขวักไขว่ ปู่ก็งงว่าที่นี่ที่ไหน แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเดินตามหาย่า โดยในมือก็ถือสายคล้องกล้องไปด้วย จนไปถึงจุดเกิดเหตุ ซึ่งวุ่นวายมาก มีตำรวจตะโกนว่าศพหาย ทุกคนก็แตกตื่นกันไปหมด แล้วเหมือนทุกคนกำลังช่วยกันตามหา ในฝันปูก็ไหลตามน้ำกับเขาไปด้วย คือไปเดินตามหาศพ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าศพใคร แต่ก็ไปตามหากับเขา เพราะทำตัวไม่ถูก จนย่าวิ่งมาหาแล้วบอกว่า หาตั้งนานไปไหนมา ปู่ก็เลยตอบกลับไปว่า ปู่ก็หาย่าตั้งนานเหมือนกัน แต่ย่ากลับทำหน้าเฉยชาและพูดว่า ไม่ได้ตามหาแก หาศพน่ะ แล้วชี้ไปที่มือขวาของปู่ ปรากฏว่า ตลอดทางมานั้นปู่ไม่ได้หิ้วกล้อง แต่ในมือของปู่คือกระจุกผม โดยมีร่างสาวชุดแดงโดนลากมาด้วย ในฝันย่าตะโกนบอกทุกคนว่าเจอศพแล้ว ทุกคนก็กรวนเข้ามาหาปู่ ปู่ก็เลยตกใจตื่น พอย่าได้ฟังก็ไม่สบายใจ พยายามปะติดปะต่อเรื่องที่อาทั้งสองเจอ เรื่องที่เพื่อนบ้านและคนรู้จักที่เจอที่ร้านข้าวต้ม บวกกับเรื่องที่เจอเอง ย่าเลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แม้จะไม่เชื่อว่ามันคือเรื่องเดียวกัน แต่ก็อยากทำเพื่อความสบายใจ คืนนั้น ย่าก็เลยเอากล้องไปวางไว้ใกล้หิ้งพระ แล้วไหว้พระสวดมนต์ ก่อนตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ามีดวงวิญญาณอยู่แถวนี้ แล้วอยากได้อะไรให้มาบอกดีๆ ตัวปู่กับย่านั้นทำหน้าที่เก็บหลักฐาน ไม่ได้มารบหลู่ แต่ถ้าทำอะไรผิดไปก็อยากจะขอเข้ามา หรือถ้ามีอะไรให้ช่วยให้เกิดเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่สามารถช่วยได้ แต่อย่ามาทำแบบนี้ เพราะไม่รู้จริงๆว่าต้องการอะไร น่าแปลกที่เช้าวันต่อมา มีตำรวจมาหาปู่กับย่าพร้อมคนอีก 3-4 คน บอกว่าเป็นญาติกับหญิงสาวชุดแดง ตำรวจแจ้งว่าทนโดนลบเล้าไม่ไหว เพราะญาติเหยื่ออ้างว่า เหยื่อไปเข้าฝัน บอกว่าหลักฐานอยู่ในกล้อง ปู่กับย่าตอนนั้นก็รู้ทันทีว่ากล้องตัวไหน และก็ยินดีให้หลักฐานไป ซึ่งปู่บอกว่า ฟิล์มเอาไปล้างแล้วจะเอารูปหรือแผ่นฟิล์มไปก็ได้ แล้วญาติก็เลยขอไปทั้งรูปทั้งฟิล์ม ปู่เองก็ยินดีให้หลักฐานไป ไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวจับคนร้ายได้ เป็นแฟนเก่าเหยื่อ เหยื่อเคยพาไปที่บ้านครั้งหนึ่ง แต่ไม่เคยพาไปเจอเพื่อน ทำให้เพื่อนไม่รู้จัก แต่ญาติเห็นจากรูปว่าวันเกิดเหตุ มีคนคนนี้มาอยู่ในกลุ่มไทยมุง จึงแจ้งตำรวจ ซึ่งชายคนนั้นก็รับสารภาพว่าก่อเหตุ เพราะเสพยาและหึงหวง ฟิล์มม้วนนั้นก็ถูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนกล้อง จู่ๆก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งตอนหลัง ปู่กับย่าบริจาคให้เป็นสมบัติของมูลนิธิไปเลย เพื่อจะได้ใช้ถ่ายที่เกิดเหตุ ส่วนปู่ก็ซื้อกล้องใหม่ และตกลงกับย่าว่าจะไม่เอากล้องส่วนตัวไปใช้ในงานกู้ภัยอีก และตั้งแต่นั้น ปู่กับย่า หรืออาทั้งสองก็ไม่เคยเจอสาวชุดแดงอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ